สามพันแปดร้อย กว่าถาดครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ เก็บเป็นบางส่วนแล้วนะครับนี่ครับอายุได้สิบสามวันนะครับ ตรงนี้ครับ สิบสามวันยี่สิบกว่าเซนติเมตรแล้วนะครับ ตรงนี้ครับข้าวกอขอหกแบบต้นสูงครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับอยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราอีกวันหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้ไปรับจ้างดำนาที่ไหนนะครับเกือบจะเสร็จฤดูกาลทำนาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาช่วยกันเก็บถาดเพาะกล้าข้าวของเราครับผมก็เก็บตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ถาดเพาะกล้าข้าวของเราหลังจาก เสร็จฤดูกาลทำนาแล้วครับ เราก็จะเก็บไว้ที่เก็บถาดเพาะกล้าข้าวของเรานะครับเป็นประจำทุกปีทุกปีนะครับถ้าถึงปีหน้าก็เอาออกมาใช้งานต่อครับ ถาดเพาะกล้าข้าวของเรา มีจำนวน สามพันแปดร้อย กว่าถาดนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เก็บเรียงเรียงกันไว้นะครับผมก็เก็บ ไว้เป็นบางส่วนแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เหลือบางส่วนครับ พื้นที่ที่เรารับจ้างก็เหลือประมาณ สิบกว่าไร่นิดๆนะครับท่านผู้ชมครับพื้นที่ที่ลูกค้าให้เราไปปักดำให้ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่ามีกล้าพันธุ์อะไรบ้างครับที่ยังคงเหลือกันอยู่ครับ วันนี้บรรยากาศก็สดชื่นเลยนะครับ ฝนตกปล่อยๆลงมาแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับหลังจากผ่านไปเกือบสองเดือนครับแปลงเพาะกล้าข้าวของเราก็มีหญ้าขึ้นมาอีกแล้วครับ หลังจากเสร็จหมดครับเราก็ต้องไถเทือกแล้วก็ ปักดำของเราตรงนี้นะครับแปลงเพาะตรงนี้ครับ เก็บไว้เป็นตั้งๆแบบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็เอารถบรรทุกมาบรรทุกไว้ที่โกดังเก็บของของเราครับโกดังเก็บ ถาดเพาะกล้าข้าวครับ สามพันแปดร้อย กว่าถาดครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับเก็บเป็นบางส่วนแล้วนะครับ ที่เก็บเป็นบางส่วนก็อยู่ที่โกดังเก็บถาดเพาะกล้าข้าวของเราครับ เราไปดูพันธุ์กล้าข้าวของลูกค้าครับที่ เหลืออยู่ตรงนี้ ประมาณ สิบกว่าไร่ครับ จะมีพันธุ์ข้าวกขหก แบบต้นสูงครับแล้วก็ข้าวเหนียวแบบต้นเตี้ย แล้วก็ตรงโน้นครับเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ ลูกค้าบอกอย่างนั้นครับเรามาเปรียบเทียบกันนะครับว่าสามพันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับ ข้าวกขหก แล้วก็ข้าวเหนียวต้นเตี้ย เราเพาะพร้อมกันเลยครับวันเดียวกันเลยนะครับ ข้าวกขหกณวันนี้นะครับเขามีอายุได้ สิบสามวันครับท่านผู้ชมครับสิบสามวันนี่ครับความสูงของเขานี่ก็ยี่สิบกว่าเซนแล้วนะครับ สูงเร็วมากครับข้าวกขหกแบบต้นสูงนี้นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ เมื่อเขาครบอายุสิบห้าวันผมก็จะไปเริ่มปักดำไปปลูกแล้วนะครับ สิบห้าวัน สิบหกวัน สิบเจ็ดวันก็ปลูกได้นะครับ ถ้าเขาเลยกว่านั้นนะครับ ต้นของเขาก็จะมีความแก่แล้วก็จะ อ่อนครับ ต้นเขาจะไม่แข็งนะครับท่านผู้ชม ข้าวกขหกนี่นะครับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดวันปลูกได้เลยนะครับ ถ้าเกิน ยี่สิบวันขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะ ปักดำยากครับสำหรับรถดำนาแบบเดินตามแบบสี่แถวของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถดำนาแบบเดินตามหรือว่ารถดำนาแบบนั่งขับครับ ก็จะมีปัญหาครับ มีเพื่อนคนหนึ่งนะครับที่ใช้รถดำนาแบบนั่งขับครับ พอดีรถเสีย แล้วก็ไปซ่อมอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ มาปลูกข้าวกขหกแบบต้นสูงแบบนี้ครับ ซ่อมมาเสร็จครับ ข้าวก็เลยอายุการปลูกไปนะครับทำให้ปลูกไม่ดีปักดำไม่ดีครับ ก็เลยมาปรึกษากับเรานะครับ ข้าวอายุเลยไปนะครับ เขาก็จะปักดำไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าอายุได้สิบสี่ สิบห้าวันแบบนี้นะครับ ใช้กับรถดำนาก็จะไม่มีปัญหานะครับ เรามาดูพันธุ์กล้าข้าวข้าวเหนียวต้นเตี้ยครับ นะครับ ข้าวเหนียวต้นเตี้ยตรงนี้ครับ สวยงามมากครับ ผมเพาะพร้อมกอขอหกต้นสูงนะครับ ดูครับต้นของเขาก็จะไม่สูงเท่าไหร่นะครับ แต่ต้นของเขานี่ก็จะมีความ แข็งแรงดีมากครับ ข้าวเหนียวต้นเตี้ยนะครับกอขอหก ตรงโน้นนะครับ ต้นเขาก็จะมีความอ่อนนิดนึงนะครับ เราเพาะวันเดียวกันนะครับ แต่ความสูงไม่เหมือนกันนะครับ คลิปที่ผมพาไปดูข้าวกอขอหกคลิปก่อนๆหน้านั้นนะครับ ท่านผู้ชมบางท่านบอกว่าทำไมยาวเร็วจังครับ กขหกสิบห้าวันพร้อมปลูกเลยนะครับ ตรงโน้นนะครับ แต่ถ้าเป็นข้าวเหนียวต้นเตี้ยแบบนี้นะครับ ผมก็ จะปลูกในอายุประมาณสิบแปดวัน สิบเก้าวัน ยี่สิบวันได้นะครับ อยู่ที่พันธุ์กล้าข้าวอีกนะครับท่านผู้ชม ใครที่ซื้อรถดำนาแบบเดินตามแบบสี่แถว หรือว่ารถดำนาแบบนั่งขับครับ ไม่ว่ารถดำนาแบบไหนนะครับ เวลาจะ มาเพาะให้ลูกค้าก็ต้อง ดูกล้าพันธุ์ด้วยนะครับ ว่าเป็นกล้าพันธุ์ชนิดไหนนะครับ แถวบ้านเราก็มีกขหกครับ ที่ปลูกกันเยอะ แล้วก็ข้าวเหนียวต้นเตี้ยก็ปลูกกันเยอะครับ มะลิร้อยห้าก็ปลูกกันเยอะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ข้าวเหนียวเขี้ยวงูครับ ตรงนี้ครับ ก็ประมาณสองไร่ครึ่งครับ ลูกค้าเอาเมล็ดมาให้เราเพาะ แล้วก็เราจะไปปักดำให้ไปปลูกให้นะครับ นะครับ ต้นเขาก็พร้อมที่จะปลูกแล้วนะครับ มีความสูงประมาณยี่สิบเซนได้แล้วนะครับ ตรงนี้ครับ เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ ลูกค้าบอกอย่างนั้นนะครับ นี่ครับ ต้นก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่รู้ว่ารวงจะสวยหรือว่าผลผลิต จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ต้องคอยลุ้นคอยดูกันต่อไปนะครับ ถ้าไปปักดำครับ ตอนออกผลผลิตนะครับ ผมก็จะไปดูอยู่นะครับ ว่าผลผลิตจะได้เท่าไหร่ และก็ความงอกงามจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ได้ข้าวเยอะไม่เยอะก็อยู่ที่เจ้าของนาด้วยนะครับ ว่าเอาใจใส่ดีไหม ว่าบำรุงรักษาดีไหมนะครับ บางท่านบางคนที่ผมไปปักดำให้นะครับ ก็ดูแลรักษาดีโอ้โห เป็นที่น่าเชิดชูเลยนะครับ เป็นที่น่าพอใจครับ บางท่านบางคนก็ไม่ดูแลดีก็ตามนั้นแหละครับท่านผู้ชม แต่การปักดำของผมที่รับจ้างทุกปีทุกปีนะครับ เราก็ทำให้เต็มที่ทำให้แบบสุดๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ว่างจาก มุมคันนา มุมแปลงนานะครับ เราก็มีคนซ่อมให้ครับ ให้เต็มพื้นที่เลยนะครับ สำหรับรถดำนาครับไม่มีปัญหานะครับ ปักดำนาดีมากนะครับ รถดำนาเดินตามแบบสี่แถวของเรานะครับ เป็นของยี่ห้อคูโบต้า เอส พี ดับเบิลยู สี่แปด ซี Plus ครับ นี่ครับ เป็นข้าวเหนียวต้นเตี้ยครับ สวยๆเลยนะครับ ถ้าเป็นข้าวเหนียวต้นเตี้ยนี่ครับท่านผู้ชม สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ วันยังปักดำได้เลยนะครับ ต้นเขาก็จะมีความแข็งแล้วก็ปักดำได้ง่ายเลยนะครับ ปักดำก็จิกได้แบบไม่มีปัญหาครับ แต่ต้นข้าวกขหกแบบต้นสูงครับ อายุครบ สิบห้า วัน ก็ต้อง ปลูกเลยนะครับ ปักดำเลยนะครับ สิบหก วันก็ยังได้ สิบเจ็ด วันก็ยังโอเคนะครับ หลังจากเลย สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ วันก็มักจะมีปัญหานะครับ เกี่ยวกับ ความอ่อนของต้นข้าวกขหกครับ ที่มาใช้กับรถดำนาแบบเดินตามหรือว่าแบบนั่งขับครับ นี่ครับ อายุได้ สิบสาม วันนะครับ ตรงนี้ครับ สิบสาม วัน ยี่สิบ กว่าเซนติเมตรแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ ข้าวกขหกแบบต้นสูงครับ แต่ไม่มีปัญหาครับ เรานัดลูกค้าไว้ล่วงหน้าแล้วครับว่า เราจะไปปลูกให้วันที่ไหนที่ไหนนะครับ ลูกค้าก็เตรียมพื้นที่ไถเทือกไว้รอครับ เราต้องนัดลูกค้าให้แน่นอนครับท่านผู้ชมครับสำหรับอาชีพรับจ้างดำนา แบบรถดำนาครับ ถ้าเราไม่นัดลูกค้าให้แน่นอนครับ ลูกค้าที่ น้ำไม่แน่นอนเราก็จะไม่รับงานนะครับ ถ้าแปลงนาที่ลูกค้าที่มี น้ำที่แน่นอนสามารถ กำหนดเวลาได้ เราก็จะรับงานนะครับ ถ้า น้ำไม่แน่นอน เราก็ไม่รับงานถ้าถ้ารับงานมานะครับ เราก็จะเสียเวลาเพาะต้นกล้าข้าวให้ครับ เสียเวลาทั้งเพาะต้นกล้าข้าวให้ แล้วก็เสียเวลาดูแลอีกนะครับ การดูแลต้นกล้าข้าวครับ ก็จะมีความลำบากนิดหนึ่งนะครับ ดูแลไม่ให้ติดโรคเชื้อรา ดูแลไม่ให้ติดเหลือง ดูแลไม่ให้เน่าครับ อายุของเขาก็แค่สิบกว่าวันครับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด วันประมาณนี้ ถ้าดูแลต้นกล้าข้าวพันธุ์ดี เวลาเราไปปักดำเขาก็จะไม่มีเชื้อโรคติดไปครับ ไม่มีเชื้อราติดไป ทำให้ต้นข้าวติดง่ายแตกกอไว แล้วก็ผลผลิตก็จะดีครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าของผมก็จะเป็นลูกค้า เดิมๆของทุกๆปีครับ ที่ผมไปปักดำให้ทุกปีครับ บางคนนี่เป็นลูกค้าประจำเลยนะครับ ห้าหกปีมานี้ปักดำตลอดเลยนะครับ และบางคนบางท่านก็ เป็นลูกค้าใหม่ครับ วันนี้ก็ไม่ได้รับจ้างดำนาครับ ก็เหลือ กล้าข้าว อีกสิบกว่าไร่แบบนี้นะครับ ถ้าหมดสิบกว่าไร่นี้ก็ คงจะหมดแล้วนะครับ หรือว่าบางทีอาจจะมีนาแก้นะครับ นาแก้ก็คือนาหวานที่ มีหญ้าเยอะแล้วก็ติดโรคครับ ไถปั่นแล้วก็ มาลงกล้าใหม่ครับ เราก็ทำให้อยู่นะครับ เพราะว่าเดือนสิงหานี้ครับ ยังไม่สายนะครับ ปีที่แล้วครับของผมนี้ ปลูกในเดือนกันยานะครับดำในเดือนกันยานะครับ แปลงเพาะกล้านะครับ และมีของลูกค้ารายหนึ่งครับ ที่ผมไปปักดำให้ในเดือนสิงหาก็คือวันที่ ยี่สิบห้า สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ผลผลิตดีมากครับ เราแก้ปัญหาให้เจ้านั้นก็เป็นข้าวหวานแล้วก็มีปัญหาครับ ข้าวเน่าครับ ผมก็ไปแก้ให้ครับ โดยการเพาะเมล็ดพันธุ์ใหม่ แล้วก็ไปปักดำให้นะครับ คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาเก็บถาดเพาะกล้าข้าวครับ แล้วก็พามาชมพันธุ์ข้าวของเรา ซึ่งก็เหลืออีกประมาณสิบกว่าไร่ก็จะดำเสร็จแล้วครับปีนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ รักทุกท่านครับ ขอบคุณครับ